ว่าคนที่เรียกแบบนี้ที่หน้าศาลากลางเนี่ยใช่คนนี้หรือเปล่า นะครับติดลบอย่างน่าใจหาย นะครับ มาดูในส่วนของรายได้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อย นะครับประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวในวาระในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เจ้าของบ้านทุกหลังพวกเราคน สี่ห้าร้อย คนเนี่ยเราไปทำความสะอาดแทนคนอื่นบดบังทัศนียภาพทำให้การจราจรเข้ามาในสงขลาเนี่ยค่าใช้จ่ายอย่างต่ำเนี่ยนะนอกจากในเรื่องของการเดินรณรงค์
ที่สองกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่ ให้ขบวนนะครับรณรงค์ทำให้สงขลาสวยใส
วันนี้ จังหวัดสงขลานะครับก็ได้มีการ kick off ปล่อยแถว ออกไปดำเนินการทำความสะอาด เมืองหลักๆสามเมืองด้วยกันก็จะมีอำเภอเมืองสงขลาอำเภอหาดใหญ่แล้วก็อำเภอสะเดานะครับกิจกรรมที่ทำกันในวันนี้ก็คือ ปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดแต่งต้นไม้บริเวณสองข้างทางปลดป้ายที่มันรกรุงรังออก นะครับล้างถนน เก็บขยะแถวชายทะเลนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อเตรียมความพร้อมในการทำให้เมืองสงขลาเป็นเมืองสะอาดเมืองน้ำสวยน้ำใสต้อนรับปีท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ